ไม่อยากให้ใครเสียสตังค์ไม่อยากให้ใครเสียรู้คน พระสมเด็จวัดระฆังเลยพูดเสียงดังๆช่องนี้มีองค์เดียว พูดคนเดียว เล่าให้ลูกหลานฟัง พระสมเด็จวัดระฆังมีน้อยมีไม่มากแล้วก็ยากทำเทียม คมชัดลึกที่สุดพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์ทุกพิมพ์ต้องคมชัดลึก นี่ต้องคมชัดลึกพระทำมือทีละองค์นี่แกะแบบแม่พิมพ์ตัดด้วยมือ ทีละองค์ ล้วนคงต้องออกมาอย่างยุติธรรม นี่พุทธศิลป์สวยงามคมชัดลึก เป็นที่สุด พระสมเด็จวัดระฆังพระทำมือ ทั้งสามหลัก ย้ำเลยพระสมเด็จวัดระฆังถ้าใครศึกษา พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์และสวยงามเนื้อมวลสาร ต้องถูกทำริ้วร่องรอยคือสำคัญ ใบประกันใบการันตีที่เด็ดขาดที่สุด นี่ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวง หนึกหนึกนวลนวล มีบนพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆัง อัศจรรย์พระสมเด็จวัดระฆัง มองดูคล้ายๆมีชีวิต มีชีวิตชีวา ผ่านการสัมผัสลูบคลำ คนยุคโบราณรู้ ต่อๆกันมาว่าเป็นพระที่ท่านทำ เคยลูบลูบคลำคลำทำขอบข้างทั้งสี่ของท่านสึกสึกมนรน คราบใครเก่าๆฝังแน่นคงทน ร้อยห้าสิบกว่าปีเนี่ยคราบใครเก่าๆฝังแน่นคงทน อยู่บนพื้นผิวเนี่ย เนี่ยผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงหนึกหนึกนวลนวล อัศจรรย์คือผิวฝ้าเนื้อเป็นสิ่งเดียวกันไม่ได้เป็นแป้ง ไม่ได้เป็นแป้งมาอยู่บนเนื้อ ผิวฝ้าขาวนวลตองผิวเนื้อ ฝ้าคือสิ่งเดียวกันนี่คือเป็น ที่อัศจรรย์เป็นที่สุด มีคนพูดน้อยมีเซียนพูดไม่เยอะ ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมี นี่เป็นทีเด็ดที่ท่านบรมครูยุคเก่าๆ เป็นทีเด็ดที่เด็ดขาดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ที่ย้ำเลยว่ายากทำเทียม นี่คือเป็นที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง ยากทำเทียม สามหลักสามหลักต้องสำคัญละพุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์เนื้อมวลสารต้องถูกทำริ้วร่องรอย คือสำคัญเป็นใบประกันเป็นใบการันตีสามหลักต้องเต็มร้อยต้องสามหลักพุทธศิลป์เต็มร้อยเนื้อมวลสารเต็มร้อย ริ้วร่องรอยต้องเต็มร้อยไม่เต็มร้อยไม่ใช่วัดระฆัง นี่พูดเสียงดังๆช่องนี้มีองค์เดียวพูดคนเดียว ไม่อยากให้ใครเสียรู้คนไม่อยากให้ใครเสียสตังค์ ฟังฟรีๆฟังฟรีๆจงเชื่อธรรมไม่ต้องเชื่อคนพูดพระสมเด็จวัดระฆังย้ำเป็นที่สุด ยากทำเทียม มีน้อยมีไม่มาก แล้วก็หายากยาก เพราะว่าต้องครบทั้งสามหลัก พุทธศิลป์ต้องเต็มร้อยเนื้อมวลสารต้องเต็มร้อยริ้วร่องรอยต้องเต็มร้อยจึงเป็นวัดระฆัง นี่คือเป็นทีเด็ด ที่เด็ดขาดที่สุด แล้วจะมีสิ่ง ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงหนึกหนึกนวลนวลอันนี้เป็นใบรับรองเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวคนแก่ๆมีแน่ๆบนพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆังนี่ที่ท่านบรมครู แต่ไม่มีทุกองค์ บางองค์ก็ อาจจะ ลบเลือนหายไปโดยโดยการถูกสัมผัสลูบคลำบางองค์ที่ยังเหลืออยู่ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ อยากเล่าให้ลูกหลานฟัง ว่าพระสมเด็จวัดระฆังเป็นอย่างนี้ ที่หายากที่มีน้อยที่มีไม่มาก ไม่ได้มาหลอกคนไม่ได้มาหลอกใคร ไม่อยากให้ใครเสียคนไม่อยากให้ใครเสียสตังค์ ฟังกันฟรีๆ ขอโชคดีเจอวัดระฆัง